ก็เปิดบริการแล้วค่ะสำหรับวิลล่าคาเฟ่คาเฟ่ของคนอารมณ์ดี เพราะว่าที่นั่นมีดาวตลกดังทั่วฟ้าเมืองไทยไปรวมอยู่ที่นั่น คืนนี้ไปฟังเพลงกับยอดรักสลักใจค่ะ แล้ววันที่ ยี่สิบสี่ ภูสมิงหน่อสวรรค์นะคะ วันที่ หนึ่ง มีนาคมฝนศิรารัตน์ค่ะ
มาชมยกสาม รายการเกียรติเพชรในวันที่แปดรายการนี้สิทธิชัยหรือว่าชุนจัดเด็ดมากมีแสนเชิงเล็กแชมป์มวยรอบเงินล้านอีซูซุ ชกกับดาวโรดเพชรดำ แล้วก็มีทั้งอนุวัฒน์จะชกกับไทยแลนด์พงเดชกับแสนชัยเดวิดลูกมหานาค กับสิทธิชัยกียารัตน์บนเวทียกสาม ฝ่ายแดงปิ่นสยามเดิน แม่น่ารักชกนั้นมีมีเสน่ห์ทั้งคู่ นี่นะครับสมศักดิ์ศรีของมวยรอบเงินล้านอีซูซุ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสอง รอบเข้าไปชิงแล้วนะครับเข้ารอบลึกๆเข้าไปแล้ว มาดูว่าตัวตัวเก่งหรือว่าตัวเต็งฝ่ายแดงปิ่นสยามน้ำเงินร้อยเชิง